เป็นข่าวดีสำหรับคนไทยเพราะพบเผยความจริงแล้วตรวจเจอสารกระตุ้นทำไมไทยมีเหรียญทองโอลิมปิกเกมเพิ่มอีก1เหรียญจาก3ชาติตรวจเจอสารโดปทั่วโลกเกาหลีเวียดนามทึ่งกับ3บทเรียนที่ไทยมีทั้งหมดแต่กิมจิกับเหงียนไม่มีคือเรื่องอะไรบ้างโดยเฉพาะการช่วยเหรียญทองโอลิมปิกเกมและแชมป์ซีบีลีกพร้อมกัน โค้ชเวียดนามประกาศยอมแพ้ไทยอย่างเป็นทางการจากบทสัมภาษณ์อะไรบ้างแบบยาวเหยียดโดยเฉพาะอีก16เดือนข้างหน้าใน4เกม ติงกิมจิและเหงียนโอตักได้มากขนาดไหนมีคำตอบครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go Kick Studio นะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับจากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในฝั่งของเกาหลีกันก่อนเลยจากเกาหลีเองเนี่ยเขาเพิ่งทราบข่าวนะว่าตอนนี้เทนนิสพาณิภัคไม่เล่นให้กับโอลิมปิกเกมในคราวหน้าคือ 2028 เหตุผลจากทางสื่อของไทยมีการเปิดเผยว่าตอนนี้เทนนิสพาณิภัคนะครับเปิดเผยว่าร่างของตนเองพังบอกกับหมอว่ายังไม่ผ่าตัดก่อนจะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 มาได้เปิดเหตุผลอะไรบ้างโดยทางเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 ล่าสุดให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชนของไทยในพิธีต้อนรับนักกีฬาทีมชาติไทยกับการคว้าเหรียญรางวัลหลังเดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดที่สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงเช้า เทนนิสพาณิภัคสร้างประวัติศาสตร์กับการเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยคนแรกที่ได้เหรียญโอลิมปิกเกมถึง3สมัยติดต่อกันเป็นเหรียญทอง2สมัยซ้อนและหลังจากเอาชนะกัวฉิงคู่ปรับจากจีนได้อีก2-1 ยกในรอบชิงเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 จนกลายเป็นข่าวดังทั่วโลกและรวมถึงสื่อของเกาหลีด้วยทั้งนี้เทนนิสพาณิภัคได้เหรียญทองแดงในโอลิมปิกเกม 2016 ที่บราซิลก่อนจะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2020 ที่ญี่ปุ่นและปิดฉากอย่างสวยงามกับการเล่นเทควันโดในนามของทีมชาติไทยด้วยเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 ที่ฝรั่งเศสอย่างไรก็ดีทางเทนนิสได้เปิดเผยความลับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนและแฟนๆกีฬาชาวไทยบางคนก็ยังไม่รู้นะว่ากับการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 หลังจบเกมตอนนี้หลังจากแข่งขันเสร็จแล้วไม่มีอะไรที่บาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นสำหรับอาการบาดเจ็บของหนูเองหนูไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเพียงแค่แป๊บเดียวแต่มันคืออาการบาดเจ็บที่เรื้อรังมานานแล้วหลากหลายปี ถ้าจะผ่าตัดอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานในการรักษาตัวหนูก็บอกตนเองเสมอว่ายังไม่อยากผ่าตัดอยากจะมาแข่งในโอลิมปิกให้เสร็จก่อนอยากทำหน้าที่ตรงนี้ให้เสร็จก่อนหลังจากนี้ก็คิดว่าจะมีเวลาดูแลร่างกายตนเองให้เยอะมากยิ่งขึ้นคงจะต้องไปทำ MRI ไปเอ็กซเรย์ไปดูร่างกายอย่างละเอียดเพราะก่อนหน้านี้ก็บอกหมอว่าหนูยังไม่อยากรู้ว่าหนูเป็นอะไรเพราะถ้ารู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลัวก่อนจะลงเล่นการแข่งขันโอลิมปิกเกมนะครับหนูเคยไป MRI มาแล้วเอ็นไขว้หลังขาดแต่ว่าข้างซ้ายที่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยยังไม่ได้ไปดูว่าเป็นอะไรหลังจากนี้จะไปเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจร่างกายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นจากนั้นแฟนๆชาวไทยก็มีการพูดถึงในประเด็นนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าประเด็นที่มันกลายเป็นข่าวดราม่าเกิดขึ้นฝั่งของคนไทยบางคนไม่รู้คนเกาหลีบางคนก็ยังไม่รู้เพิ่งมารู้จากข่าวนี้นั่นเองนะว่าตอนนี้เทนนิสพาณิภัคที่ ไม่ได้มีการเปิดเผยจากบทสัมภาษณ์ในฝั่งของสื่อไทยเลยแม้แต่สื่อเดียวก่อนเกมที่จะลงแข่งขันชิงเหรียญทองโอลิมปิกเกมนั่นหมายถึงว่ามีความเครียดกดดันอย่างสูงมากแล้วแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยจากทางสื่อไทยว่ามีอาการบาดเจ็บหนักมาอย่างยาวนานจนเรื้อรังจนหลังจากนี้เองค่อยมีเวลาดูแลร่างกายตนเองเยอะขึ้นมากๆแฟนๆชาวไทยส่วนใหญ่จึงมองว่าอยากให้นักกีฬาไทยพักผ่อนและจบเกมในการแข่งขันโอลิมปิกเกมถือเป็นการปิดทางอย่างสวยงามและทำเพื่อตนเองบ้างเข้าทำการรักษาอย่างด่วนและดูแลตัวเองให้ดีๆหัวใจของนักกีฬาไทยเข้มแข็งไปอย่างมากตั้งแต่รู้ว่ามีอาการบาดเจ็บจนถึงปัจจุบันนี้กับการคว้าเหรียญทองให้กับคนไทยทั้งประเทศมาได้มันคือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศโดยนักกีฬาไทยที่มีชื่อว่าเทนนิสพานิพักษ์นะครับ ต่อมาก็จะมีคนนะที่จะเป็นห่วงว่าแล้วเกมในการแข่งขันของกีฬาเทควันโดในอีก 4 ปีข้างหน้าโอลิมปิกเกมรวมไปถึงในซีเกมและเอเชียนเกมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นเทควันโดในฝั่งของไทยจะทำอย่างไรต่อไปทางด้านทางนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยมีการเปิดเผยว่ามีแผนปั้นตัวตายตัวแทนจากทางเทนนิสแล้วและลุยโอลิมปิก 2028 เนี่ยน่าจะมีเกมในการแข่งขันที่ดีต่อจากนี้ไปและยังไม่คิดจะชวนทางเทนนิสให้เป็นโค้ชอยู่ จนกลายเป็นข่าวดังนะว่าหลังจากทีมเทควันโดชุดลุยโอลิมปิกเกม 2024 ที่ปารีสเกมเดินทางกลับมาถึงไทยแล้วทางด้านทางบิ๊กเอนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยเปิดเผยสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นที่เทนนิสพานิพักษ์เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 ยืนยันชัดเจนแล้วว่าเตรียมอำลาบทบาทของนักกีฬาไทยบิ๊กเอเปิดเผยว่าเทนนิสณวันนี้ได้ตัดสินใจว่าเขาจะไปทำอย่างอื่นต่อไปเขาจะวางมือจากเทควันโดทีมชาติไทยแต่เขาจะยังอยู่ในวงการของเทควันโดเพราะเขาจะเปิดยิมสอนเทควันโดสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยเราทำงานเป็นระบบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรามีตัวตายตัวแทนที่เราเล็งไว้แล้วประมาณ 2-3 คนแน่นอนเลยว่าจะได้รับการฝึกฝนและก็การพัฒนาต่อๆไปเพื่อจะไปในอีก 4 ปีข้างหน้าคือโอลิมปิกเกมจะเป็นตัวแทนของทางเทนนิสพานิพักษ์ ผมได้เคยกล่าวไปแล้วว่าตั้งแต่โอลิมปิกเกมที่เอเธนส์เรามีเหรียญเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันผมมั่นใจเลยว่าเราจะทำงานต่อไปได้ที่จะสร้างผลงานต่อๆไปเรื่อยๆในน้ำหนักรุ่นนี้และน้ำหนักอื่นๆส่วนจะดึงเทนนิสมาเป็นโค้ชหรือไม่เรายังไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นเลยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเองก็คงไปวุ่นวายกับการสร้างยิมของเขาก่อนและพัฒนาธุรกิจของเขาต่อๆไปก่อนนะครับและจากการจบประเด็นจากฝั่งของโอลิมปิกเกมในฝั่งของนักกีฬาไทยอย่างเทนนิสพานิพักษ์ซึ่งสามารถคว้าเหรียญโอลิมปิกเกมมาได้ถึง 3 เหรียญ เหรียญทองแดงที่บราซิลในปี 2016 เหรียญทองในโตเกียว 2020 และ 2024 ที่ปารีสเกมนั้นทำให้ในฝั่งของเกาหลีมีการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในฝั่งของเกาหลีมากยิ่งขึ้นเนื่องจากในกรุงโตเกียว 2020 ที่โอลิมปิกเกมนักกีฬาเกาหลีใต้ไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้เลยแต่นักกีฬาไทยเองสามารถคว้าเหรียญทอง 2 ครั้งซ้อนติดต่อกันหรือว่าเป็นโอลิมปิกเกม 2 สมัยที่นักกีฬาไทยทำได้แต่เกาหลีทำไม่ได้จึงเป็นบทเรียนในฝั่งของเกาหลีมีการต่อยอดอย่างเห็นเด่นชัดเพราะกีฬาเทควันโดในฝั่งของเกาหลีคือกีฬาต้นกำเนิดดังนั้นประเทศต้นกำเนิดอย่างเกาหลีไม่สามารถคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกเกมคราวที่แล้วได้และรวมไปถึงมีประเด็นดราม่าที่แอดได้เคยทำข่าวมาแล้วจากในกรณีของนักกีฬาเทควันโดในฝั่งของชายเกาหลี ซึ่งพยายามทุกวิถีทางในการเอาชนะนักกีฬาจากทางอุซเบกิสถาน ขณะเขาล้มตัวลงแล้วยังถีบซ้ำไปอีก ยังกลายเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง บทเรียนเหล่านี้เองทำให้เกาหลีจะต้องไปต่อยอดครั้งต่อไปในการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ LA อเมริกานะว่าจะสามารถคว้าเหรียญทองได้มากกว่านี้หรือไม่ เนื่องจากตนเองเป็นประเทศต้นกำเนิดของกีฬาเทควันโด และถ้ามาดูสถิติจากทางเหรียญทองเองมีการเฉลี่ยเหรียญทอง ถึงแม้ว่าเกาหลีใต้เองเนี่ยจะได้เหรียญทอง 2 เหรียญทองเฉพาะนับเฉพาะเหรียญทองนะ แต่ประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ประเทศต้นกำเนิดจากเกาหลีได้เหรียญมาอย่างละ 1 เหรียญ ลอง search ใน Google เยอะมากๆเลยว่า แต่ละประเทศเองก็มีการจำแนกกีฬาเทควันโดไปทั่วโลก และแต่ละประเทศเองก็สามารถนำนักกีฬาต่างชาติเองมาแข่งขันอยู่เหนือกว่าเกาหลีได้นะครับ บทเรียนครั้งที่ 1 ของฝั่งเกาหลีจบไปมาเจอจากทางบทเรียนครั้งที่ 2 จากทางทีมของเวียดนาม จากกีฬาวอลเลย์บอลหญิง นักข่าวเวียดนามที่มีชื่อว่าหมินฟองมีการเขียนสกู๊ปข่าวว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามได้รับบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่กับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ AVC FIVB Challenger Cup รวมไปถึง Future Star และ CV League โดยถือได้ว่าสะสมประสบการณ์ความเชี่ยวชาญนักกีฬาในฝั่งของเวียดนามได้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการเล่นกับทางทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างทีมชาติไทย ใน stage ที่ 1 และ stage ที่ 2 จบไปแล้ว ทีมเวียดนามคว้าได้เพียงแค่รองชนะเลิศหรือว่าการแพ้ทีมชาติไทยถึง 2 ครั้ง และโค้ชเหงียนตวนเกียรติทำให้ลูกทีมตนเองพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทยถึง 2 นัดใน 2 สัปดาห์ เป็นการชี้ชะตาเลยว่าทีมของฝั่งของโค้ชเหงียนตวนเกียรติไม่สามารถคว้าแชมป์ในแต่ละรายการได้เลย เมื่อเทียบเท่ากันกับใน stage ที่ 2 กับ stage แรกนะในสนามของเมืองวินฟุก ทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามเผชิญความยากลำบากเกิดขึ้นหลากหลายครั้ง โดยเฉพาะการเจอกับทีมชาติไทยในสนามที่ไทยเป็นเจ้าภาพ นักกีฬาคนสำคัญอย่างบิ๊กเตรียนทำผลงานได้ภายใต้แรงกดดันจากมหาศาลนั้นในฝั่งของผู้ชมชาวไทย ในขณะเดียวกันเองก็สามารถสร้างความแตกต่างในคุณสมบัติของนักกีฬาอย่างบิ๊กเตียนลงแข่งขันในซีวีลีกสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ดี จนถึงสนามที่ 2 ในฝั่งของไทยทำให้สื่อของเวียดนามมีการหยิบยกประเด็นจากแต้มแต่ละแต้มที่บิ๊กเตียนทำได้ ถึงแม้ว่าทีมเวียดนามจะแพ้ไทยไป 2-3 เซตในสนามของเมืองวินฟุก และแพ้ไทยไปอีก 1-3 เซตในสนามของโคราช แต่การที่เวียดนามเองสามารถเก็บเซตมาได้จากทางฝั่งของไทย ถือเป็นเรื่องน่าทึ่งเป็นอย่างมากกับการเล่น 5 เซตกับไทยแบบน่าตื่นเต้นในสนามของเวียดนาม ถึงแม้ว่าเวียดนามจะแพ้อย่างรวดเร็วไปในช่วงนาทีสุดท้ายก็ตาม โค้ชเหงียนต้นเกียรติจึงมีการเล่าประสบการณ์นะว่า บททดสอบการเตรียมความพร้อมสำหรับเกมในการแข่งขันของเวียดนาม ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ไม่ใช่ CV League แต่มันคือซีเกมครั้งต่อไปที่ 33 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในสิ้นปี 2025 หรือว่าปี 2568 นั้น ประเทศไทยเราจะต้องเจอกับเวียดนามในปีหน้า อย่างไรก็ตามความพ่ายแพ้ที่ได้มาจากซีวีลีกทั้ง 2 ครั้งนี้ จะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เวียดนามจะต้องทำทีมให้ได้ดีมากกว่าเดิม ปัญหาขั้นที่หนึ่งของเวียดนามก็คือ ตอนนี้นักกีฬาของเราไม่มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนจากรุ่นสู่รุ่นได้ดี นักกีฬาของเราไม่สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ โดยเฉพาะการที่นักกีฬาเวียดนามเจอกับไทยหรือว่าอินโด โดยเฉพาะทางตูหลินคันดังรวมถึงเหงียนอัน และก็ทางฟานหินด้วย ซึ่งทำผิดพลาดในเกมในการแข่งขันในการโจมตีเมื่อเจอกับทีมชาติไทย ดังนั้นเกมป้องกันของเวียดนามยังไม่สมบูรณ์มากพอจะต้องไปแก้ไข โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับทีมชาติไทยไทยยังคงอยู่เหนือกว่าเวียดนามเป็นอย่างมาก โดยทางนักข่าวกีฬามีการเจาะประเด็นมาในฝั่งของบิ๊กเตียนว่าสามารถเล่นเกมในบอลเร็วได้ดี แล้วก็รุกเกมได้ดีโดยเฉพาะการอยู่หน้าเน็ต แต่พอไปอยู่ในจังหวะของบีหลังหรือว่าเล่น 3 เมตรนี้สถานการณ์ในพื้นที่ที่ใหญ่มากกว่าทำให้นักกีฬาอย่างบิ๊กเตียนเองเล่นแล้วไม่ถูกจังหวะและมีความผิดพลาดเกิดขึ้น โดยเฉพาะคู่ต่อสู้พยายามจะบล็อกบอลและทำได้ การโต้กลับในฝั่งของนักกีฬาไทยคือจับทางในฝั่งของบิ๊กเตียนได้แล้ว ด้วยการบล็อกเกมแล้วก็รู้ว่านักกีฬาอย่างบิ๊กเตียนจะตบลงมาจากความแรงของบิ๊กเตียนเนี่ยลงมาในฝั่งของไทยไทยก็เริ่มรับบอลได้ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การเล่นใน 3 เมตรในฝั่งของบิ๊กเตียนรวมไปถึงนักกีฬาหลากหลายคนเอง ยังคงไม่ส่งผลเด่นชัดเพราะนักกีฬาไทยสามารถจับตายในฝั่งของนักกีฬาเวียดนามได้ดังนั้นทางสื่อของเวียดนามจึงมีการเขียนข่าวว่า อย่าไปหวังเลยนะทีมเวียดนาม ถ้าจะไปการแข่งขันซีเกมคราวหน้าในปี 2568 ปี 2025 หรือว่าซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมในปี 2025 นู้นเลยเนี่ยคุณยังไม่มีโอกาสหรอกเพราะคุณเหลือเวลาเพียงแค่ 1 ปีกับอีกนิดๆ นั่นหมายถึงว่าผู้เล่นของเวียดนามจะต้องจำเป็นต้องปรับปรุงจุดอ่อนของตนเองที่มีอยู่ และพัฒนาความเชี่ยวชาญของตนเองให้อย่างเต็มที่ เพื่อลดช่องว่างสำหรับการเล่นกันระหว่างเวียดนามกับไทย ซึ่งไทยถือเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคของอาเซียน สื่อเวียดนามมีการเขียนข่าวแบบนี้นั่นหมายถึงว่ามีโอกาสอย่างสูงมากๆที่เวียดนามจะเตรียมตัวนักกีฬาของตนเองไม่ทันในการแข่งขันซีเกมในคราวหน้าที่ไทยเป็นเจ้าภาพ หรือมีการพูดเป็นนัยยะว่าเวียดนามยอมแพ้ตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับและหลังจากทางเวียดนามเนี่ยแพ้ไทยไป 1-3 เซต เวียดนามพยายามทำทุกวิถีทางว่าบิ๊กเตียนตบแต้มได้มากขนาดนู้นมากขนาดนี้จากในเพจของ Facebook ของเวียดนาม และมีการหยิบยกเว็บไซต์จากทาง Volleyball Box ออกมาพูดว่าเวียดนามติดในระดับท็อปของโลก คือรวมการแข่งขันทุกรายการ แอดละปวดหัวมากเลยจริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันระดับโลกระดับทวีปเองเนี่ยมีการแข่งขันนับเพียงแค่ VNL ชิงแชมป์โลกชิงแชมป์ทวีปเท่านั้น ส่วนการแข่งขันใน CV League เองนับไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันที่เป็นการกระชับมิตรในฝั่งของภูมิภาคอาเซียน เวียดนามเขาอยากเข้าใจอะไรเป็นแบบใดไปก็ให้เขาเข้าใจไปแล้วกัน เบื่อที่จะพูดแล้ว แต่ในประเด็นที่ถูกพูดถึงจากทางคอมเมนต์ของทางเวียดนามเนี่ยแหละ มีการหยิบยกประเด็นว่านักกีฬาของเวียดนามอย่างบิ๊กเตรียน น่าจะไม่เล่นให้กับทีมลีกของเวียดนาม หรือว่าอาจจะมีการหยิบยกประเด็นก่อนหน้านี้เหมือนที่แอดได้ทำข่าวมานะว่า นักกีฬาอย่างบิ๊กเตรียนเองอาจจะไม่ลงเล่นต่อจากนี้ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บในสนามที่ไทย โดยเขามองว่าผลงานของนักกีฬาเวียดนามไม่โดดเด่นในสนามที่ไทยเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ จึงทำให้ทางโค้ชเหงียนต้นเกียรติ ดึงนักกีฬาอย่างบิ๊กเตียนดึงเข้าออกเกิดขึ้น เลยไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ ทำไมผลงานของนักกีฬาเวียดนามจึงไม่โดดเด่น เพราะว่าอาการบาดเจ็บของโฟทีเลยไม่ลงแข่งขันในซีวีลีกพอเขาไปตุรกีต่างหากหรืออีกประเด็นหนึ่งก็คืออาการบาดเจ็บของนักกีฬาอย่างบิ๊กเตียนเลยไม่ลงแข่งขันในลีกของเวียดนามต่อไปเพราะว่าลีกเวียดนามจะมีการแข่งขันต่อทันทีในช่วงเดือนหน้าหรือว่ามีการเตรียมตัวแต่เดือนนี้นะครับส่วนประเด็นที่จะมีการพูดถึงว่านักกีฬาเวียดนามจะต้องมีการเซ็นสัญญาอยู่ในลีกเวียดนามทีมใหม่หรือว่าจะต้องรอจนกว่าจะครบสัญญาจนกว่าจะอายุ 25 ปีนั้นยังคงถูกพูดถึงในสื่อของเวียดนามและแฟนๆเวียดนามจำนวนมากเพราะว่าตอนนี้นัยยะของลีกเวียดนามยังไม่เปิดเผยทำให้แฟนเวียดนามมีความเป็นห่วงว่าบิ๊กเตียนจะได้ลงแข่งขันในลีกของเวียดนามต่อไปหรือไม่เนื่องจากผลงานของทีมเวียดนามในฐานะของทีมชาติทำให้ทีมของเวียดนามพ่ายแพ้ไทยถึง2ครั้งตั้งแต่สนามของเมืองวินฟุกและก็สนามของโคราชนั่นเองนะครับ และบทเรียนเรื่องที่3นะครับที่เกิดขึ้นในฝั่งของนักกีฬาไทยอาจจะได้รับข่าวดีอย่างเห็นเด่นชัดนักกีฬาไทยอาจจะได้เหรียญทองในโอลิมปิกเกมเพิ่มมากขึ้นหลังจากนักกีฬาที่มีการตรวจสอบมาแล้วในเหรียญทองเงินแล้วก็ทองแดงก่อนหน้านี้ว่านักกีฬามีการใช้สารกระตุ้นเกิดขึ้นแม้แต่ทางจีนก็ไม่รอดนะครับโดยทางสื่อมีการเปิดเผยทำให้เป็นบทเรียนครั้งสำคัญในฝั่งของเกมในการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2016 โดยเฉพาะในฝั่งของริโอเดจาเนโรบราซิลเป็นเจ้าภาพนักกีฬาจาก3ชาติได้แก่คาซัคสถานอียิปต์แล้วก็จีนตรวจพบเจอสารกระตุ้นทำให้นักกีฬาไทยมีการถูกพูดถึงว่าจะเลื่อนลำดับไปจากการคว้าได้ที่แค่ที่4พอนักกีฬา3ชาติเนี่ยได้รับสารกระตุ้นมาและทางองค์กรการใช้สารกระตุ้นโลกเนี่ยก็มีการตรวจสอบพบเจอและมีการยื่นอุทธรณ์ไปขอต่อสู้ในศาลกีฬาโลกต่อแต่เห็นผลได้ชัดเลยว่าถ้ากลายเป็นว่าตอนนี้ศาลกีฬาโลกตัดสินมาว่าทั้ง3ชาติได้แก่จีนคาซัคสถานแล้วก็อียิปต์ทำผิดจริงใช้สารกระตุ้นจริงเพราะว่าไปจนถึงการอุทธรณ์แล้วมันไม่ทำอะไรได้ดียิ่งขึ้นไทยก็ได้เหรียญทองอีก1เหรียญจากโอลิมปิกเกม ในการแข่งขันยกหนักรุ่น 77 กิโลกรัมชายในศึกโอลิมปิกเกม 2016 ที่บราซิลต้องรอศาลกีฬาโลกตัดสินก่อนถ้ามีข่าวอย่างไรเดี๋ยวทางเคนจิคอมเมนต์จะแปลให้ทุกคนได้รับทราบนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์และก็กดติดตามนะครับและขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบถึงตรงนี้ครับ